กระบะวิ่งใช้งานไม่ควรพลาดคันนี้ปลดระวางมาเรียบร้อยสำหรับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z Hilander สี่ประตูยกสูงปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ หนึ่งแสน กับ หนึ่งหมื่น กิโลค่ะพี่ๆ คันนี้ได้เป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น ต้นๆนะคะพี่ๆ คันนี้เป็นภายในเนี่ยสวยนะคะเป็นรถมือเดียวปลดระวางมาแล้วเรียบร้อยเป็นเกียร์ออโต้จอกลางกล้องถอยมีมาให้ครบพวงมาลัยมัลติ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี น้องอันอันเพชรยนต์ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันอันกระบะมือสองเนี่ยสำหรับวันนี้พบเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้อยู่ที่บริษัทนะคะเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งสำนักงานใหญ่แถวมีนบุรีนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหากระบะวิ่งใช้งานนะคะหรือว่ากระบะสี่ประตูยกสูงเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะวันนี้หนูนำมาให้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมือเดียว เอกสารครบตัวรถชัดเจนไม่มีพลิกคว่ำตีลังกาประวัติสวยนะคะพี่ๆสำหรับใครกำลังมองหานะคะรุ่นนี้ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z นะคะเป็นตัว Hilander สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ค่ะพี่ๆ กับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะคะราคานี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่เดือนละ หนึ่งหมื่น ต้นๆเท่านั้น พี่ๆท่านใดที่สนใจหาไว้ใช้งานทักสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลยนะคะเป็นรถมือเดียวปลดระวางไมล์แสนหนึ่งหมื่นโลนะคะคันนี้เป็นปี ยี่สิบ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เครื่องยนต์ดีเซล ดี ดี ไอ Blue Power นะคะท่านใดสนใจทักมาสอบถามได้เลย โทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก นะคะหรือว่าจะเป็น Line เอ ยู เอ็น หนึ่ง เก้า แซด ติดต่อได้ทั้งสองช่องทางนะคะการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถคันนี้กัน ในส่วนของกระจังด้านหน้าตัวนี้เนื่องจากเป็นตัว Z นะคะก็จะได้ในส่วนของไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนมานะคะมาพร้อมกับ Daytime Running Light ให้ในตัวกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมตัดสองเขี้ยวมาแบบนี้โลโก้ Isuzu นี่เป็นโครเมียมแท้นะคะไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกคุณหน้าติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยป้ายทะเบียนเขาเป็นกรุงเทพมหานครได้เลขนี้เลยนะคะภาษีพรบพวกหนูจัดเตรียมให้เสร็จสับไม่ต้องห่วงนะพี่เอารถไปวิ่งใช้งานอย่างเดียวพอนะคะไมล์แสนหนึ่งหมื่นรถปี ยี่สิบ ถือว่าวิ่งใช้งานปกติปีละประมาณ สองหมื่น โลเท่านั้นนะคะวิ่งเกณฑ์ปกติเลยพี่ๆรถหน่วยงานนะคะวิ่งใช้งานปกติเหลี่ยมสันคมบอดี้แก้มข้างแนบๆแบบนี้ไม่มีรอยงัดรอยง้างฝากระโปรงเนี่ยเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะคะคันนี้สภาพนางฟ้าเกรด A ค่ะพี่ๆมีบริการตรวจรถมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะคะพร้อมใบเซอร์การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าได้รถที่เราไปนะเอาไปขับแบบสบายใจได้พี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องรถยนต์ย้อมแมวพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะเพราะว่าเรารับประกันให้ถ้ามีพี่นำรถมาคืนหนูได้เลยพวกเรายินดีคืนเงินให้ทุกบาททุกสตางค์ซื้อสดจัดไฟแนนซ์มีเล่มพร้อมโอนเหลี่ยมสันคมบอดี้ด้านข้างมาเดิมๆสวยๆนะคะ เดิมทุกจุดนะโลโก้ Hilux นะคะคันนี้ แล้วก็จะได้ในส่วนของบอดี้แก้มข้างที่เป็นสีประตูมาแบบนี้นะคะสีบรอนซ์เงินไม่มีรอยลักยิ้มเหลี่ยมสันคมพี่ดูได้เลย ไม่มีรอยลักยิ้มสักจุดนะคะ กระจก part เดิมโรงงานค่ะพี่ๆเดิมรอบคันติดแจ้งเตือนขโมยมาให้แล้ว มือเปิดคันนี้เป็นโครเมียมแท้สี่บานประตู กระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยเป็น แอล อี ดี นะคะ คันนี้ก็ไม่ได้ติดคิ้วกันศาสตร์มานะคะแม็กของเขาจะเป็นแม็กเดิมอัลลอยนะคะนี่เป็นแม็กสีเป็นแบบสีเมทัลลิกสีเทาแบบนี้นะคะ แล้วก็โลโก้ isuzu นะคะสวยๆเลยดิสเบรกคู่หน้านะ ตัวยางเนี่ยได้เป็นยางดันลอปนะคะ ตัวยางเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ยางใหม่กว่ารถ สอง ปีดอกยางแน่นๆนะคะ ยังไม่แตกยังไม่ร้าวนะพี่ๆดอกยางยังอยู่ครบนะคะ คันนี้ก็สามารถวิ่งใช้งานกันได้อีกหลายหลายโลนะคะ ยาวๆเป็นหมื่นโลได้เลยนะคะคันนี้ เหลี่ยมสันโคมบอดี้โช้คอัพนะคะ หัวน็อตมาร์ค คิว ซี ทุกจุดเดิมหมดเลย ไม่มีโดนงัดโดนง้างโดนแกะโดนเกลาโครงสร้างภายในตัวรถซุ้มล้อสภาพเดิมๆแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยตัดต่อตัดตอนไม่มีสาดสีทำสีมานะคะคันนี้ สภาพนางฟ้าค่ะพี่ๆใครสนใจทักเข้ามานะคะสี่ประตูยกสูงติดตั้งแคดดี้บอยมาให้พร้อมใช้งานนะคะ ตัวฟิล์มอาจจะเสื่อมสภาพเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาเนาะเดี๋ยวเราแจ้งติดฟิล์มใหม่ให้พี่ไม่ต้องห่วง บอดี้ด้านข้างนะคะ แผงประตูใหม่กริปนะคะ เป็นหนังตัดกับพลาสติกขึ้นรูปนะคะ กระจกจา manual ฝั่งด้านนี้นะคะออโต้หนึ่งบานฝั่งด้านผู้ขับนะคะแอร์นะคะ ช่องปรับลมแอร์มีมาให้ครบเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นเกละเกะนะคะ สามารถเก็บของวางของเอกสารของตัวรถได้นะคะ สภาพสวยเลยเหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตของเขาก็มาเดิมทุกจุดนะคะ ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนง้าง ไม่มีโดนแงะโดนแกะโดนเกลานะ สภาพเป๊ะๆของเดิมนะคะ เป็นเกียร์ออโต้สี่ประตูนะ จอกลางมีมาให้นะคะ นี่ได้เป็นเบาะหนังเดินได้มาสีขาว อันนี้เป็นเบาะเดิมจากโรงงาน ตัวรถเนี่ยยังไม่ได้ทำสปานะคะเพิ่งเข้าเนาะ เดี๋ยวเรามีเช็คทำอาบน้ำล้างทำสปาให้พี่ไม่ต้องห่วงนะคะเหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตนะ เดิมทุกจุดค่ะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะคะ เหลือแค่ล้างตัวนี้เหลือแค่ล้างล้างและสวยเลยนะคะ เดิมสวยๆ ไม่มีร่องรอยพลิกคว่ำตีลังการถสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ แอร์ตอน สอง มีมาให้ครบนะคะ พร้อมจุดชาร์จ ยู เอส บี หลังโครงหลังคาด้านบนสะอาดสะอ้านตัวรถพร้อมใช้งานตัวเบาะด้านหลังเป็นเบาะหนังเหมือนกัน สภาพแน่นๆ ตึงๆ เลยเดินด้ายมาสีขาวมีที่พักศอกวางแขนให้นะคะ พร้อมกับตัวที่เป็นที่วางแก้วน้ำให้สองตำแหน่งแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าตัวรถเนี่ยพร้อมใช้งานนะคะ สภาพนางฟ้า เล่มเดิมไม่เต็มไม่ชำรุดสูญหาย สามารถตรวจสอบสามารถเอาไปดูเอาไปเช็คได้นะคะ หนูส่งให้ดูได้หมดนะคะ ล็อกเด็กใช้งานปกติเหลี่ยมสันคม sealer ซีลด้านข้างเดิมๆ ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะโดนแกะโดนเกลานะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ค่ะ แม็กยางปีเดียวกันทั้ง สี่ เส้นนะคะ ช่วงล่างแน่นๆ ไม่มีตัดต่อตัดตอนนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะก็จะเป็นไฟเดิมโรงงาน ตัวนี้จะเป็นมือเปิดโครเมียมนะคะของเดิมแล้วก็มีกล้องถอยที่เป็นของโรงงานมาให้เลยนะคะ แบตโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะคะ ตัว Z นะคะ ดี ดี ไอ Blue Power นะ ติดในส่วนของ Carry Boy มาให้แล้วนะ ถ้าพี่ๆอยากให้ถอดออกเราถอดออกได้นะคะ หรือว่าอยากได้เป็นแบบนี้ได้เลยเหมือนกัน เพราะว่าปกติรถหน่วยงานมันจดลงเล่มทุกอย่างอยู่แล้ว เอกสารชัดเจนนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ปกตินะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ รุ่นนี้ เรียมสันโคมบอดี้หัวน็อตนะคะ ต้องบอกว่าเดิมทุกจุดจริงๆนะ ไม่มีร่องรอยเลยนะคะ สภาพนางฟ้าแบบนี้เลย ใครที่กำลังมองหากระบะไว้ใช้งานนะคะ ไม่อยากได้รถใหม่ ไม่อยากใช้เงินดาวน์ก็ต้องจัดรุ่นนี้นะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อนเดือนละประมาณหมื่นนิดๆเท่านั้นเองนะคะ ได้ D-Max สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้สภาพนางฟ้าสวยๆแบบนี้ไปใช้งาน การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ สนใจทักเข้ามาสอบถามได้เลย เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตเนี่ยค่ะ มาเดิมทุกจุดไม่มีร่องรอยนะ ไม่ว่าจะเป็นเสา A เสา B นะคะพี่ๆ หัวน็อตไม่มีขยับเลย และตัวรถสวยมาก แผงประตูกระจกเนี่ยออโต้หนึ่งบาน manual สามบาน เซ็นทรัลล็อกกระจกปรับกระจกไฟฟ้ามองข้างเป็นจอยสติ๊กมาให้แบบนี้นะคะ กระจก part เดิมโรงงานรอบคันติดแจ้งเตือนขโมยมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้แต่ว่าจะได้เป็นกุญแจแบบเสียบสตาร์ทอยู่นะคะ ระบบ traction control ปรับในส่วนของไฟหน้าออโต้สูงต่ำได้หมดนะ ฝากระโปรงเปิดตรงนี้นะคะ เรามาดูกันในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ นี่เดี๋ยวหนูสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูเนื่องจากตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ก็เหยียบแล้วก็หมุนกุญแจสตาร์ทได้เลยนะคะพี่ๆตัวตัว Z นะ เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่สิบเก้ากิโลเมตรนะคะ เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมตามการใช้งานแบบนี้เลยค่ะพี่ๆพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction เป็นหนังเดิมจากโรงงานนะคะ สั่งการด้วยเสียงรับโทรเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเป็นเพลง diff หน้าจอปรับเซตมาตร control ทุกอย่างได้นะคะตัวพวงมาลัยเป็นสามก้าน หนังเดิม แต่ใช้งานได้ปกติดีค่ะพี่ๆนะเป็นสามก้านแบบนี้นะคะ หนังบางๆเดิมๆนะไม่มีปรับไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะตำแหน่งของเบรกมือก็จะเป็นเบรกมือธรรมดาแบบนี้นะคะ ช่องวางแก้วน้ำสองตำแหน่งเกียร์ออโต้ การระยะถอยจอดของตัวกล้องด้านหลังให้นะคะจะขึ้นมาแบบนี้เลย มีเซ็นเซอร์กะระยะให้นะคะ ตัวจอกลางเนี่ยเขาจะได้เป็นจอทัชสกรีน มีช่องเก็บของวางของให้ตรงนี้หนึ่งตำแหน่งนะคะ แล้วก็ ยู เอส บี มีมาให้ power outlet มีตัวแอร์ก็เป็นแอร์แบบปรับอนาล็อกนะคะ มาดูในส่วนของตัวจอนะคะ รองรับ Android Auto Apple CarPlay ค่ะ Bluetooth ยู เอส บี ซี ดี ดี วี ดี วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ไม่ว่าจะเป็นเสียบสายหรือว่าแบบไร้สายได้หมดเลย สามารถกดรับกดโทรได้ในส่วนของตัวหน้าจอ ปิดเครื่องเปิดได้หมด เพลงเชื่อมต่อบลูทูธทุกอย่างได้นะคะ คันนี้ได้เป็นจอทัชสกรีน กระจกด้านบนได้เป็นตัดแสงแบบแมนนวลนะคะ ปุ่มไฟฉุกเฉินเขาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็กดใช้งานได้ปกติเหมือนกันนะคะ ติดทุกดวงเลยนะ ที่พักศอกพักแขนมีให้นะคะ พร้อมช่องเก็บสัมภาระในตัวนะคะ ไฟเก๋งเป็นสีส้มติดทุกดวงค่ะ แล้วก็มีช่องเก็บแว่นตาพร้อมกับกระจกนะคะ และมีที่บังแดดมาให้ในตัวนะ นี่มีไฟส่องหน้าให้นะคะ ใครสนใจคันนี้ทักเข้ามาสอบถามหนูได้เลย ภาษีพรบไม่ต้องห่วงนะ พวกเราดูแลให้หมดครบทุกจุดนะคะ เอารถออกไปวิ่งใช้งานอย่างเดียวพอ ใครสนใจให้รีบทักเข้ามา สี่ประตูยกสูงนะคะ เกียร์ออโต้ ราคาไม่ข้าม หกแสน ราคาดี ไมล์น้อยๆนะคะ ไมล์ใช้งานปกติเลยนะคะ และได้รถปี สองพันยี่สิบ ไปใช้งาน พี่ๆท่านใดสนใจให้รีบทักกันเข้ามานะ ช่องทางการติดต่อน้องอันอันขึ้นให้แล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมห้องเครื่องยนต์กันค่ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นเครื่องเดิมอ่ะบล็อกเดิมโรงงานเนาะ สี่สูบค่ะพี่ๆ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เป็นเครื่อง ดี ดี ไอ Blue Power ฝาครอบเครื่องแท่นเครื่องแห้งสนิทนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเลยรั่วซึมแห้งๆเลย สายพานหน้าเครื่องนะคะ ไม่มีรอยแตกขาดร้าวนะคะ ตัวคานด้านหน้าหม้อน้ำนะคะ หัวน็อตเดิมๆมา คิว ซี ทุกจุดเดิมข้อควรระวังอยู่ครบ คานเดิมรอยต่อกรองอากาศไม่มีรอยงัดรอยแงะนะคะ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่เดือน สิบ หกแปด สองพันสิบสี่ อ่ะปีวันที่ สิบสี่ เดือน สิบ ปี หกแปด นี่เองนะคะ ตัวคานด้านหน้าไฟหน้าของเดิมหมดนะคะ พี่ๆแผ่นเพจเลเบลนะคะ นี่เดิมโรงงานนะ ไม่มีร่องรอยนะคะ ตัวรถเนี่ยสภาพกริบๆเลยนะคะ คันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พี่ๆ สวยถูกใจใครทักเข้ามาได้เลย ช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้ครบหมดแล้วนะคะ โครงสร้างบอดี้แก้มข้างไม่มีถอดไม่มีแงะนะคะ เป็นปั๊ม เอ บี เอส เดิมโรงงานเห็นไหม แท่นเครื่องแห้งสนิทไม่มียกเครื่องโอเวอร์ฮอนนะคะ เสื้อแห้งๆนะคะ เครื่องแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ การันตีตกน้ำให้นะคะ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนัก ไม่มีตกน้ำไม่มีกลับสีกอไม้แน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างให้นะคะพี่ๆแผ่นเพจทุกอย่างเดิมหมดเนาะ แล้วก็ในส่วนของฉนวนความร้อนอยู่ในสภาพแบบเดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซีลยางกระแทกเม็ดอาร์ครูกลมสภาพสวยๆ หัวน็อตฝากระโปรงรูกลมเดิมทุกจุดไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์หรือไลน์ช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้แล้วเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละหมื่นต้นๆ ได้กระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้แบบนี้ไปใช้งานและเป็นรถแบรนด์หลักที่ฟรีดาวน์ได้ด้วย ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมพี่ๆรายได้ สองหมื่น บาท อายุงานเกินปีจัดคนเดียวได้เลยนะคะ เอาไปวิ่งใช้งานกันได้ยาวๆ ผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ เทอม พี่ๆท่านใดสนใจทัก inbox มาสอบถามได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาคุณพี่ทุกท่านทุกคนไปก่อนฝากไว้ด้วยกับ D-Max หนึ่งจุดเก้าZ คันนี้นะคะ ปี ยี่สิบ ไมล์แสนหนึ่งหมื่นราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละหมื่นต้นๆเท่านั้น พี่ๆท่านใดสนใจทักเข้ามาสำหรับวันนี้เนี่ยถ้ามีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้หนูต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจให้ด้วยนะคะพี่ๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ